นะคะ ลายก้ามปูหรือ square knot ค่ะ ใช้เชือกสองเส้น ทบครึ่งค่ะคล้องเข้าไปในห่วงหรือไม้ จะมีเส้นซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งและตรงกลางสองเอาเส้นซ้ายขึ้นก่อนค่ะ ทับตรงกลางสองเส้น ขวาทับเส้นซ้าย ตวัดผ่านไปข้างหลังสองเส้น แล้วก็โผล่ขึ้นมาด้านซ้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงสองเส้นตรงกลางซ้ายขวาด้วย เส้นต่อไปก็จะเป็นเส้นขวาขึ้นค่ะ ทับเส้นตรงกลางทั้งสองเส้น และเส้นซ้ายทับเส้นขวา ตวัดไปด้านล่างด้านหลังนะคะของสองเส้น แล้วก็ขึ้นมาทางด้านขวาค่ะ ซ้ายค่ะ ทับขึ้นมาสองเส้นตรงกลางเหมือนเลขสี่เลยนะคะค่ะเส้นขวาตวัดไปด้านหลังของสองเส้น แล้วก็โผล่ขึ้นมาทางด้านซ้ายทำสลับกันอย่างนี้นะคะ เรียกว่าลายก้ามปู